ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับเงินพี่น้อง สาม กลุ่มเปราะบางเนี่ยจะมีการปรับขึ้น สามพัน บาทเดือนนี้หรือไม่ บอกเลยว่าไม่นะครับ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้จะมีการโหวตเลือกตั้งนายกนะครับ จะเป็นการโหวตเลือกนายกนะว่าใครจะได้เป็นนายก เพราะฉะนั้นแล้วการปรับเงินกลุ่มเปราะบางจะยังไม่ใช่เดือนกรกฎาคมนี้แน่นอนนะครับ ส่วนจะเป็นเดือนต่อไปไหม รอลุ้นกันว่าหลังจากได้มีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ยจะมีการปรับเพิ่มเท่าไหร่ แต่ ทางพรรคก้าวไกลเคยแจ้งว่าเงิน สามพัน เนี้ยจะปรับภายใน สี่ ปีที่เป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นแล้วงวดแรกไม่น่าจะปรับถึง สามพัน อาจจะทยอยทยอย แต่เดือนไหนเดี๋ยวรอก่อนนะ รอให้มีการจัดตั้งรัฐบาลให้เสร็จก่อน แล้วก็จะมีความคืบหน้า ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับ เดี๋ยวสตังค์จะอัปเดตบ่อยๆ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วย แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ